สวัสดีครับพี่น้อง แจ้งบ่เนาะหน้าผม ย่านบ่แจ้งซะเด้ ข้างนี้บ่มีไฟเนาะ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอน 6 โมงใกล้สิครึ่งครับ 6 โมง 22 ครับ ยังไม่ถึงบ้านเลยครับ ยังเหลืออีกประมาณ 100 กว่ากิโลถึงจะเข้าบ้านนะครับ รถออกไปแล้วครับ รถออกไปเตรียมความพร้อมแล้ว รถ เวที อุปกรณ์อะไรต่างๆ นะครับ พี่บอสนะครับ พี่บอสมือมิกเนี่ย กับพี่หนึ่งกับครูเอกนะครับ ออกไปก่อนแล้วนะครับ <coughs> ครูเอกไปนำบ่ หรือบ่ทันไป
เอกน่าจะไปมื้ออื่นบ่ครับ
เนาะ <coughs> เพราะว่ารอเด็กน้อยขึ้น ก็แสดงว่าไปผู้นำทีมนะครับ ก็จะเป็นพี่บอสมือมิกนะครับ แล้วก็พี่หนึ่งนะครับ พี่หนึ่งควบคุมการตั้งเวทีนะครับ ออกไปแล้ว ทีมงานนะครับ ออกไปตอนนี้รถ 15 คันครับ รถขนเวที 15 16 คันเนาะ กับรถครัวเนาะ 16 คันตอนนี้ มื้ออื่นรถบัสออกไปห้าคันครับ รถนอนผมบ่ทันแล้วครับ รถนอนก็มีปีนี้ เพราะว่าเนื่องด้วยที่ว่าเฮาต้องต้อนรับแขกนะครับ มีที่รับแขก แล้วก็มีฮ้านพระที่โอเคสมบูรณ์เนาะ อยู่เนาะ แม่นบ่
ครับ
บ่ฮู้ว่าลูกสิเฮ็ดให้จั่งใดนะครับ ให้พี่เอกครับ พี่เอกซาวด์เฮ็ดให้ พี่น้องก็รอติดตามครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คือโตผมเนี่ย ออกมาเฮ็ดสัญญา ออกมาเฮ็ดสัญญาปุ๊บแล้วก็ไปหานะครับ สิ่งของอุปกรณ์ที่มันขาดตกบกพร่อง งานโชว์แต่ละงาน งานโชว์แต่ละอัน ที่เฮาเห็นช่องโหว่ช่องฟิวมัน เฮาเฮ็ดนะครับ เฮาเฮ็ดแก้ไขตามช่องโหว่นะครับ ที่มันมีนะครับ เฮาก็แก้ไขไปตามนั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับ กับการปรับ กับการแก้ แล้วก็บ่ต้องเสียใจนะครับ ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องเสียความรู้สึก สิ่งไหนที่มันแก้ได้เราก็แก้ไปนะครับ ทำไป เพราะว่าพ่อวีเป็นเลือดนักสู้อยู่แล้ว ใครจะทำงานจะถึง 100 เป๊ะครับ แต่ตัวคุณก็เฮ็ดงานบ่ฮอด 100 แน่นอน ทำงานบริษัทรับรองว่าคุณก็ทำงานบ่ฮอด 100 ดอก คนที่ว่าให้พ่อวี ว่าให้วงที่มันขาดตกบกพร่อง แต่ทางเราก็ถือว่าคุณเป็นกระจกที่ดีที่สุด ที่บอกเราเตือนเรา เราก็จะแก้นะ เพราะฉะนั้นอยากบอกคำว่า เราไม่ต้องเสียใจ แล้วก็ลูกๆก็ไม่ต้องเสียใจว่า โอ้ย ตัวนี้มันบ่ดี ตัวนี้มันบ่ดี แค่บอกกันแค่นั้นก็จบเนาะอยู่เนาะ เราก็จะพยายามปรับปรุงแก้ไขให้นะครับ แก้ไปเรื่อยๆนะครับ ยุคนี้มันเป็นยุคแก้อยู่แล้ว ตัวไหนไม่ดีเราก็ปรับนะครับ พี่น้อง มีการตามคอมเมนต์ต่างๆ เฮาก็อ่านบ่ เฮาก็อ่าน แต่บางอันที่เฮาเฮ็ดบ่ได้ เฮาก็บ่เฮ็ด เฮาว่ามันดีแล้ว เฮาก็บ่เฮ็ดนะครับ ตอนนี้เฮาก็พยายามเริ่มปรับนะอยู่เนาะ ปรับตรงจุดที่มันอันนั้น ตอนนี้ก็แล่นได้นี่ แล่นหาอุปกรณ์ที่มันบ่ทันพร้อม มันช่องโหว่แล้วก็ปิดครับ ช่วงที่คอนเสิร์ตต่างๆ นี่ เฮาบ่ต้องฟ้าวตำหนิกัน เพราะว่ามาเล่นอยู่บ้าน ปีหน้าอาจจะบ่ได้เปิดอยู่บ้านดอก อยู่ ขอบ่อยากเปิดนะ อยากไปจริงใช่ไหมลูก ไปตั้งฮ้านหน้าอำเภอเลยใช่ไหม เพราะว่ามันจะได้ออกจากบ้านพักไง มันจะบ่ได้ลี้อยู่ห้องเนาะ ไปค่ำมา เฮาก็นัดกันไปอยู่พ้อพุ้น ไป 4 โมงแลงเลยแต่งหน้าเลยจังซี้นะ เพราะว่ามันสิดี เพราะว่ามันจะได้มาเข้าห้อง จะบ่ได้ว่า โอ๊ย เปิดวงดอกจังซี้นะ นอนลี้อยู่ห้องบ่ออกมาเฮ็ดงานสิก็มีบางคน มันก็เลยถือว่าเหมือนซ้ำกับซ้อมใหญ่ คันออกไปนอกสถานที่เพราะว่าเป๊ะเด้ เพราะว่ามันเหมือนทำงานจริง มันเป็นสถานที่จริง คันอยู่หม่องพักนี่ก็ว่า เอ้ย บ้านพักเจ้าของก็จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นการที่คิดเปลี่ยนแปลงที่การที่เฮาอยู่จำจีเนี่ย เฮาควรจะปรับนะครับ อย่างเช่น เฮาเปิดวงฤดูกาลนี่ล่ะ เราเตรียมความพร้อมมาก เตรียมความพร้อมแบบว่ามันคักเติบนะครับ แต่ก็ยังมีช่องโหว่อยู่ครับ ช่องโหว่ ช่องวี ช่องฟิว เฮาก็แก้ทีนี้ อุดรอยรั่วรอยแก้ โอ้ ตัวนี้เจ้าบ่เฮ็ดเด้อ บอกไว้แล้ว เจ้าบ่ละเลยหน้าที่เจ้าเด้อ ก็ได้แค่บอก เพราะมันผ่านไปแล้ว ก็ครั้งที่สองเขาถึงจะทำที่จุดเขาที่เราบอกเขา แม่นบ่อยู่เจ้าว่า บางเทื่อเขาก็ลืม เขาบอกเราก็ลืมคือกัน งามนั้นมื้อแหละครับ มื้อสองก็อาจจะดีเด้ มื้อสามก็อาจจะดีขึ้นนะครับ พี่น้อง พี่น้องบ่ต้องห่วงกับการปรับปรุงแก้ไข เพราะว่าเฮามาถึงจุดนี้แล้ว เฮาแก้อยู่แน่นอน แก้เพื่อให้มันดีขึ้น อันเรื่องชุดฟ้อนเสิร์ฟ มันเกิดอุบัติเหตุ หัวกับบ่ทันมา หัวแบบเวอร์วังอลังการแบบประตูโขง ยังไม่เสร็จ ผมบ่ปาก บ่เว้า ครับ อันหัวเด้ ตัวชุดเนี่ย ก็เกิดอุบัติเหตุ บอกว่างานหลายงานเยอะ ทำไม่ทัน เราก็เลยไปเปลี่ยนที่อื่น เปลี่ยนที่อื่นก็ไม่เสร็จเหมือนเดิมนะอยู่ มันก็ไม่เสร็จเหมือนเดิม ก็ยอมรับว่าเรายังไม่มีชุดใหม่ขึ้น นะ ยังไม่มีชุดใหม่ขึ้น พอรออีกแป๊บ อึดใจครับ จะเอาชุดงามๆ ประตูโขงใหญ่ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ชุดลายแบบพระเอกอายเลยจังซี่นะครับ พระเอกอายเลย นางเอกอายเลยสินะ รอติดตามครับอีกแป๊บหนึ่ง
9 โมง
ครับ ก่อนลอยกระทง เสร็จแน่นอน ก่อนลอยกระทงเสร็จแน่นอนครับ ชุดฟ้อนเสิร์ฟ อาจจะบ่ฮอดพุ้น
ขึ้นรถบ่
แบบ
ก็เลยอยากให้เจ้าเบิ่ง
ด่วนๆ เลยนะครับ ด่วนๆ เลย ตอนนี้คือเราด่วนเลย
ประมาณนั้น
รอเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำมัน
อดใจรอแป๊บหนึ่ง อดใจรอ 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 อย่าฟ้าวว่ายกันเด้อ มันฟิวบ่หลายดอก ฟิวหน่อยๆ ครับ
โอเค
ครับ รั่วหน่อย
โอเคครับ ครับ ข้อยกำลังสิฮอด
กำลังพยายามอุดรอยรั่ว เราสิอุดรอยรั่วที่มันรั่วนิดๆ นะครับพี่น้อง เอาให้งามไปเลย เอาให้สวยสะพรึงไปเลย มันเห็นงานหลายอย่าง มันก็ต้องมีการผิดแหน่เล็กน้อยครับ แต่ถือว่ากะได้หลายเติบนะครับ ถือว่าได้เยอะนะ ผมตามผมนี่ ผมว่าผมได้ 80 90 เลยนะ ที่มันรั่วก็รั่วนิดเดียวครับ ที่เรามื้อแรกนะเนาะยิวเนาะ มันเป็นมื้อแรกครับ มันอาจสิมีสะดุดเล็กน้อยหนึ่ง กระบะใส่บ่ทันกัน หรือว่ามันบ่เรียบร้อยจังซี้ อันมื้อก่อนมื้อนั้นไปฝนตกครับ ซ้อมแค่สองมื้อ มื้อที่สามเอาจริงเลย แต่ระบบไฟ ระบบเสียง ระบบอะไรเราเนี่ย ถือว่าเราก็ไม่ได้แพ้ปีที่ผ่านๆ มา ให้ผมบอกว่าสุดยอด ฉากแบบที่เนี่ย ผมบ่อยากนะลุกหนีกัน ผมนั่งเบิ่ง ผมมีความสุขกับการดูฉากมากครับ ฉากปีนี้ถือว่าสวย มีมนต์ขลัง นั่งดูแล้วมีอารมณ์เคลิบเคลิ้ม นั่งเบิ่งไปนำแล้วก็ยิ้มไปนำ ปะ มาเฮ็ดได้คักแท้วะ ประมาณซี้ ต้องยอมรับช่างอิฐนะครับ ที่แกทำได้ดีมากครับ อันนี้เรื่องฉากเนาะครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง อดใจรอแป๊บ เรื่องชุดเพชรเด้อครับ อดใจรอแป๊บหนึ่งครับ